สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับช่องมาดามพิซซ่าอิตาลีจ้า มื้อนี้นะคะนึกอยากกินจ้าอยากกินไข่นกกระทาก็เลยว่าไปหาวิธีทำเบิงอยู่ใน Google เนาะจ้าว่าเฮ็ดจังใด ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างเด้อจ้า อันนี้นะคะก็เป็น มันเนาะเป็นมันเทศบ้านเฮาอะค่ะ เป็นมันเทศเครื่องบ้านเฮาเนาะ จอมก็เอาไป ต้มเด้อค่ะบ่นึ่งบางคนก็นึ่งนะคะ ให้มันสุกนะคะ แต่ว่าจอมต้มต้มยังได้เฮาก็ต้องเอามาพอมันสุกแล้วนะคะก็ต้องเอามาบดบดแบบนี้เด้อค่ะบดแบบนี้นะ ให้มันละเอียดนะจ๊ะ แล้วส่วนผสมอย่างอื่นก็คือมีน้ำตาลมีเกลือ มีแป้งมันแล้วก็แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูเด้อจ้ะ เอาละจ้า ตอนนี้กลับมาถึงขั้นตอนกับเอาแป้ง เอาน้ำตาล เอาเกลือ เอาผงฟู ผสมกันเด้อจ้า นี่ค่ะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้เราลองดูเนาะค่ะ หลังจากอันนี้ แป้งสมมติว่าติดมือแล้วนั่นคือค่ะ เขาก็ค่อยสิเอามาปั้นเป็นก้อนๆนะจ๊ะก้อนกลมๆเหมือนไข่นกกระทา แล้วก็เอาลงไปทอดนะจ๊ะหลังจากที่เรานวดแป้งนวดส่วนผสมเข้ากันแล้วนะจ๊ะเราก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆให้คือไข่นกกระทากันจ้า ปั้นไปเรื่อยๆจนเสร็จเด้อจ้า มารอลุ้นให้กำลังใจข่อยเด้อจ้าว่ามันสิเป็นไข่นกกระทาให้ข่อยบ่เนี่ย คือแล้วแท้ เห็นในวิดีโอคนอื่นเขาเฮ็ดให้เบิ่ง เขาคือเป็นก้อนกลมๆดีแท้ค่ะบ่แล้วแบบนี้เนาะ เดี๋ยวลองดูตอนทอด ว่ามันจะกินได้บ่เด้อค่ะ ครั้งแรก เรียนรู้เนาะค่ะ โอ้ย ไปเบิ่งตอนทอดกันเลยจ้า อันนี้พักไว้ก่อน เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ถ้ามันกินบ่ได้ก็ค่อยสิได้เอาถิ่มจ้า เอาละจ้า มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วเด้อจ้า บัดนี้ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง ปั้นออกมาแล้วเป็นแบบนี้จ้า ข้อยละอยากหัว มันจักว่าไข่อีหยังเนาะจ้า มารอเบิ่งกันตอนทอดเด้อจ้า ว่ามันสิออกมารูปร่างหน้าตาจั่งใดค่ะ กระทะเริ่มฮ้อนแล้วจ้า เอาลงไปทอด โอ้ย เหนียวคักบัดนี้ เบิ่งจ้ะ มาลุ้นซอยกันจ้า สิเป็นทรงใดนี่ เอาใจซอยข่อยแหน่เด้อ มาลุ้น มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้เฮ็ดขายหรือว่าสิได้เฮ็ดถิ่มจ้ะ บัดนี้เนาะค่ะ มาลองซิมกันเบิ่งเด้อจ้านี่ เอาให้เบิ่งใหม่นี่ หน้าตาไข่นกกระทาครั้งแรกจ้า ไข่นกกระทา มาลองซิมเบิ่งจ้าว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดเนาะ โอ้ย ยังฮ้อนอยู่ เบิ่งจ้า ตาลูกโตนข่อยบ่ ไข่นกกระทา คือลูกชิ้นนะคะ เป็นเหี่ยวๆ คือลูกชิ้นแหม โอ้ย คือฮ้อนแท้บัดนี้ สิซิมให้เบิ่ง เดี๋ยววางจานก่อน นี่จ้ะ มันก็คืออยู่เด้ ข้างในเนี่ย นี่ฮ้อนจ้ะ นี่ ซิมเบิ่งก่อนจ้ะ รสชาติติค่ะ ข้อยว่าแซ่บอยู่เด้ รสชาติได้จ้ะ แต่ว่าหน้าตาบ่ผ่าน โอ้ย มาลูกโตนหน้าตาแท้ นี่จ้ะ นี่ กรอบข้างนอกอยู่ แล้วก็นุ่มข้างในค่ะ นี่ พอหายอยากอยู่เนาะ คนเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ ก็ต้องลองเบิ่งเนาะ สิได้รู้ว่าเฮาเฮ็ดเป็นบ่จ้ะ ครั้งนี้ไข่นกกระทาข่อยก็เลยออกมาเป็นทรงนี้จ้ะ แต่ว่ารสชาติก็พอใช้ได้ กินได้อยู่จ้ะ แต่ว่าหน้าตาต้องปรับปรุงเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องมาซอยลุ้นซอยข่อยเนาะจ้า ว่าไข่นกกระทามันสิกินได้อีหลีบ่ ก็เอามากินแล้วมันก็พอกินได้จ้า แต่ว่าหน้าตาบ่ผ่าน ต้องลองทำใหม่อีกจ้า ต้องฝึกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ อันไหนที่เราทำไม่เป็นเราก็ต้องฝึกบ่อยๆ เนาะ มันสิได้เฮ็ดเป็นเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจข่อยเด้อจ้า อยู่นำกันไปโดนๆ เด้อ ให้ข่อยได้ถึงจุดหมายนำหมู่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ